สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่าเรื่องเมืองไทยนะครับ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องราวสุดฮิต ที่หลายคนรู้จักกันดี แต่ก็ยังงงๆว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่ นั่นก็คือบั้งไฟพญานาคครับ ไอ้เจ้าลูกไฟปริศนาที่โผล่ขึ้นมาจากกลางแม่น้ำโขงเนี่ย มันไม่มีเสียง ไม่มีควัน พุ่งขึ้นไปในอากาศแล้วก็หายไปเฉยๆ ใครเห็นก็อึ้ง ทึ่ง และสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ ทุกๆ ปีพอถึงช่วงออกพรรษา ผู้คนจากทั่วสารทิศก็พากันไปรอชมปรากฏการณ์นี้ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง จังหวัดหนองคาย และบึงกาฬครับ บางคนก็เชื่อสุดใจเลยว่านี่แหละ คือปาฏิหาริย์จากพญานาคที่ท่านขึ้นมาแสดงให้เห็นถึงบารมี ในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ แต่บางคนก็มองว่าเป็นแค่เรื่องของธรรมชาติ หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นฝีมือคนด้วยซ้ำไป วันนี้เราจะมาคุยแคะแกะเกากันแบบสบายๆว่า ตกลงเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องบั้งไฟพญานาคเนี่ยมันผูกพันกับเรื่องของพญานาคอย่างแยกไม่ออกเลยครับ เชื่อกันว่าพญานาคคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ใต้บาดาลของแม่น้ำโขง คอยดูแลคุ้มครองทั้งสายน้ำและผู้คน การที่พญานาคจุดบั้งไฟถวายพระพุทธเจ้าในวันออกพรรษา ก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมที่เล่าขานสืบทอดกันมานานมากครับ สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาที่แข็งแกร่งของชาวบ้านริมโขง ที่อยู่คู่กับสายน้ำและตำนานลี้ลับนี้มาตลอด จริงๆ แล้วเนี่ยนอกจากเรื่องบั้งไฟแล้ว ตำนานพญานาคยังมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะครับ บางความเชื่อก็บอกว่าแม่น้ำโขงที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแท้จริงแล้วมันคือทางเชื่อม หรือประตูลับๆ ที่จะพาเราไปสู่เมืองบาดาลของพญานาคเลยทีเดียวครับ และในคืนออกพรรษาที่ว่าเนี่ยเชื่อกันว่าพญานาคท่านจะออกมาจากเมืองบาดาล เพื่อมาร่วมงานบุญใหญ่บนโลกมนุษย์ การที่บั้งไฟปรากฏขึ้นก็เลยเหมือนเป็นการบอกว่าพวกเราออกมาแล้วนะ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างวังนาคินคำชะโนดที่หลายคนรู้จักกันดี ซึ่งก็เป็นอีกจุดที่เชื่อว่าเป็นอาณาเขตของพญานาค และมีความเชื่อมโยงกับปริศนาบั้งไฟพญานาค ในแง่ของพลังงานเร้นลับที่ส่งผ่านกันด้วยนะครับ คนที่เคยเห็นบั้งไฟพญานาคด้วยตาตัวเองเนี่ยหลายคนเล่าว่ามันเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจจริง ๆ ครับ ลูกไฟสีแดงชมพูจะพุ่งพรวดขึ้นจากน้ำอย่างรวดเร็ว พุ่งตรงขึ้นฟ้าแล้วก็หายวับไปเลย แบบไม่มีเสียงหรือควันอะไรเลยนะครับ หลายคนเชื่อว่าถ้าได้เห็นบั้งไฟพญานาคแล้วจะเป็นสิริมงคลมากๆ จะนำโชคดี มีลาภและมีความสุขเข้ามาในชีวิต บางคนถึงกับลองอธิษฐานขอพรดู แล้วก็ได้ผลตามที่ขอจริง ๆ ก็เลยยิ่งทำให้ความศรัทธาในองค์พญานาคยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็มีคนที่พยายามหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน นักวิจัยบางท่านเคยลองเอาอุปกรณ์ทันสมัยอย่างกล้องอินฟราเรดหรือโดรนไปสำรวจดู แต่กลับไม่เจอแหล่งก๊าซขนาดใหญ่ที่มากพอจะผลิตลูกไฟจำนวนเยอะๆได้พร้อมกันแบบนั้นเลยครับ แถมยังมีคำถามคาใจว่าทำไมบั้งไฟถึงปรากฏแค่ปีละครั้ง เฉพาะช่วงออกพรรษาเท่านั้น แล้วยังไม่มีใครถ่ายคลิปหรือภาพชัดๆ ตอนที่ลูกไฟมันเริ่มก่อตัวจากใต้น้ำได้จริง ๆ สักที นอกจากนี้ก็ยังมีบางคนแอบกระซิบว่า หรือนี่อาจจะเป็นฝีมือมนุษย์ที่สร้างขึ้นมาดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือเปล่า โดยอ้างอิงจากการใช้กระสุนสองวิถี หรือพลุที่จุดจากใต้น้ำ แต่ข้อโต้แย้งก็คือ ถ้าคนทำจริงทำไมไม่เคยมีใครจับได้คาหนังคาเขาเลย และการที่จะจุดลูกไฟจำนวนมหาศาลหลายร้อยลูก ในหลายจุดพร้อมกันทั่วแม่น้ำในคืนเดียวเนี่ย คิดดูสิครับว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากแค่ไหนครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าคำตอบที่แท้จริงของบั้งไฟพญานาคจะเป็นอะไรกันแน่ มันก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาแห่งสายน้ำโขง ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และดึงดูดผู้คนให้ไปเฝ้ารอชมทุกๆ ปีเลยครับ มันคือเรื่องราวที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างความเชื่อโบราณ วิทยาศาสตร์ และความเร้นลับของธรรมชาติที่ยังคงรอให้เราค้นหาคำตอบ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในปาฏิหาริย์หรือหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ ปรากฏการณ์นี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม วิถีชีวิต และความศรัทธาของคนไทยริมฝั่งโขงไปแล้วอย่างแยกไม่ออกครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากเรื่องราวที่เรานำมาเล่าในวันนี้ และก็อาจจะลองเปิดใจรับฟังทุกข้อสงสัย เพื่อหาคำตอบในแบบของคุณเองดูนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ตรง หรือมีข้อมูลเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคที่น่าสนใจ ก็สามารถมาแบ่งปันเรื่องราวกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลี้ลับและประเพณีไทยที่เล่าเป็นกันเองอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์พอดแคสต์ตอนนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้เช่นกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ